นะขนาดบำเพ็ญกันตั้งไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเนี่ย มาชาติใหม่เนี่ยมาพบกันเนี่ยตกลงเป็นยังไงนะนะ มามาดูรายละเอียดว่าเป็นยังไงบ้างนะเออยังไม่ใช่ง่ายนะยังมีวิบากอะไรคงขวางอยู่นะ นะเล่มที่สี่ข้อที่สิบสองเรื่องพระปัญจวัคคีย์ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกโดยลำดับถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวันแคว้นเมืองพาราณสี เสด็จเข้าไปทางสำนักพระปัญจวัคคีย์ พระปัญจวัคคีย์ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเสด็จมาแต่ไกลแล้วได้นัดหมายกันและกันว่าท่านทั้งหลาย พระสมณโคดมนี้เป็นผู้มักมาก คือรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจากอดอาหารเต็มที่เลยแล้วก็ไปฉันอาหาร นั่นแหละถ้าไปฉันพอดีนั่นแหละแต่ปัญจวัคคีย์รู้สึกว่านั่นมักมาก นะ พอไปฉันอาหารแล้วพระพุทธเจ้าก็บรรลุธรรมไงไปฉันให้พอดีก็บรรลุธรรมเลย แต่ปัญจวัคคีย์รู้สึกว่านั่นมากไปแล้วจากอดอาหารเต็มที่เลย นะ พระสมณะ ปัญจวัคคีย์ก็พูดคุยกันนะว่าโอ้ นัดหมายกันและกันว่าท่านทั้งหลาย พระสมณโคดมนี้เป็นผู้มักมากคลายความเพียร เวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมากกำลังเสด็จมา พวกเราไม่พึงอภิวาทนะพวกเราจะไม่ไหว้ ไม่พึงลุกต้อนรับพระองค์จะไม่ลุกต้อนรับ ไม่พึงรับบาตรจีวรของพระองค์โอ้ไม่ไม่ทำเลยไม่ช่วย นะไม่เป็นเหมือน ตอนดูแลพระพุทธเจ้าตอนทรมานตัวเองหนักๆอดข้าวอดน้ำทรมานสารพัดอย่างโอ้โหตอนนั้นปัญจวัคคีย์โอ้โหดูแลช่วยเหลือเคารพศรัทธาดูแลช่วยเหลืออย่างดีแต่ตอนนี้ไม่ช่วยละเพราะว่ารู้สึกว่าไม่บำเพ็ญเพื่อความพ้นทุกข์แล้ว นะไปมากๆแล้วไปตามกิเลสแล้ว นะตกลงว่าเนี่ยโอ้โหจะไม่พึงอภิวาท ไม่พึงลุกต้อนรับพระองค์ไม่พึงรับบาตรจีวรของพระองค์แต่พึงวางอาสนะไว้โอ้โหยังมีน้อยหนึ่งก็ยังดีเนาะ วางที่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 นั่งไว้ <laughs> แต่พึงวางอาสนะไว้ดูนะนะ วิบากของปัญจวัคคีย์กับของพระพุทธเจ้าก็มีนะวิบากร่วมกันเศษวิบาก นะแต่พึงวางอาสนะไว้วางที่นั่งไว้ถ้าพระองค์ปรารถนาก็จะประทับนั่ง ครั้น พระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปถึง ก็ยังดีนะยังมีเยื่อใยอยู่น้อยหนึ่งนะยังวางที่นั่งไว้เนาะนะบอกแม้ที่นั่งก็จะไม่วางไว้อะไรอย่างงี้ก็โอ้โหนะก็จะเรียกว่าไม่มีเยื่อใยกันเลยเนาะยังดีนะมีเยื่อใยน้อย หนึ่งนะเออไม่ทำอย่างอื่นยกเว้นเอาวางที่นั่งไว้ไม่สนใจจะนั่งก็นั่งไม่นั่งก็ไม่เป็นไรนะอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะ นะก็นี่แหละนะเป็น นะเศษวิบากของพระพุทธเจ้าแล้วก็ของปัญจวัคคีย์นะก็มีเศษวิบากเหมือนกันนะ นะนี่ขนาดระดับปัญจวัคคีย์ที่ติดตามพระพุทธเจ้ามาหลายภพหลายชาตินะ นะ เพราะไม่ต้องแปลกหรอกบางคนก็ไม่ได้สนใจ นะ เอาอาจารย์เนี่ยบางคนบางคนท่านก็ไม่สนใจหรอกเป็นเศษวิบากที่ไม่สนใจแต่อีกสักพักหนึ่งพอถึงเวลาหนึ่งเอ้ากลับสนใจก็มีนะ นะ มีบางท่านเหมือนกันอาจารย์ อาจารย์ ถามมันนะคือมาเข้าค่าย ท่านเป็นมะเร็งมาเข้าค่ายนะ เป็นมะเร็งมาเข้าค่ายก็เลยมารายงานตัวเคยมาเข้าค่ายเมื่อก่อนว่างั้นนะ อ้าว เป็นเข้าค่าย เมื่อห้าปีที่แล้วว่างั้นมาเข้าค่าย พาแม่มาเข้าค่ายว่างั้นนะ พาญาติมาเข้าค่าย อ่าตอนนี้มาเข้าเองว่างั้นเป็นมะเร็งเอ้า อาจารย์ก็เลยถามว่าตอนนั้นทำไมทำไมยังไม่ทำล่ะทำไมปล่อยเป็นมะเร็งทำไมยังไม่ปฏิบัติเอ้าแล้วแล้วแล้วยังไงไม่ได้ปฏิบัติเลยแล้วห้าปีอ๋อท่านก็บอกตอนนั้นยังไม่เป็นมะเร็งท่านว่างั้นนะ นะเพราะฉะนั้นพาญาติมาเข้าค่ายเฉยๆหรอกยังไม่ปฏิบัติหรอกท่านว่ากันเออก็มาพามาเฉยๆนั่นแหละยังไม่สนใจปฏิบัติหรอกแต่ตอนนี้สนใจแล้วท่านว่างั้นนะตอนนี้เป็นมะเร็งแล้วสนใจแล้วนะก็ขอมาเข้าค่ายแต่ก็ว่าอย่างนี้นะ อาจารย์จำได้ เออคนเราดิเนาะมาเข้าค่ายแท้ๆเลยนะแต่พาญาติมาอย่างว่าไม่ปฏิบัติแบบไม่ทำไม่ทำ เออไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมเนาะเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เออตอนนั้นก็ตั้งใจปฏิบัติซะตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่ต้องเป็นมะเร็งหรอกนะถ้าทำได้ดีเนาะ แต่เอาเถอะแต่ก็ไม่เป็นไรอาจารย์ก็ว่าเอาเอาไม่เป็นไรตอนนั้นยังไม่ ยังไม่ทุกข์เนาะแต่ตอนนี้ทุกข์แล้วก็เอามาตั้งใจปฏิบัติก็ ก็ ว่าไปอย่างนั้นนะ ก็นั่นนะรูปรอยก็คล้ายๆกันนั่นแหละ ใช่ไหมตัวเองยังไม่ถึงเวลาใช่ไหมยังไม่ถึงเวลาของท่านนั้นก็ยังนะ ก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้นได้ มีมีหลายท่านเหมือนกันนะไม่ค่อยสนใจอาจารย์หรอกนะเพราะยังไม่ทุกข์นะ นะทุกข์แล้วก็เออชักจะสนใจมากขึ้นแล้วก็มาปฏิบัติก็มีเหมือนกันนะเออเป็นอย่างนั้นก็มี นะ ก็มีเป็นลำดับลำดับอย่างนั้นนะบางท่านก็ไม่สนใจตลอดกาลก็มี ในชาตินี้บางท่านก็เออนะตอนยังไม่ทุกข์ก็ยังไม่สนใจทุกข์แล้วค่อยสนใจก็มีนะก็ว่ากันไป เนาะ เอ้ามาเรียนกันต่อ บางท่านนี่ก็สนใจนะมาเรียนด้วยนะแต่แต่เอาเฉพาะตอนที่ตัวเองทุกข์เท่านั้นแหละก็ล้างทุกข์นั้นไปนะอะไรที่ยังไม่ทุกข์นี่ก็ยังยังยังไม่สนใจนะ ยังไม่สนใจทำตามอีกนะ เนี่ยไม่ใช่บางหรอกหนาท่านนั่นแหละทุกท่านนั่นแหละดูท่านะ นะจะว่าแต่บางท่านเลยนะอาจารย์ว่าหนาท่านแล้วนะ นะอะไรที่ยังไม่ทุกข์ก็ยังไม่เลิกหรอกนะนะอย่างนี้เป็นต้นนะ อะไรที่ทุกข์ก็โอ้โหภาคเพียรล้างกิเลสไปอะไรยังไม่ทุกข์ก็เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอย่างนั้นนะนี่ขนาดมาเจอแล้วนะเนี่ยนะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน นะอยู่อย่างนั้นนะ เอาไว้ทุกข์ก่อน ทุกข์เรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วค่อยทุกข์เรื่องไหนก็จะล้างทุกข์เรื่องนั้นนะ เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม ยกเว้นมีปัญญามากๆก็ตั้งศีลขึ้นไปให้ได้เห็นทุกข์จะได้ ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ไป อ้าวต่อนะ อ้าวตกลงครั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปถึงพระปัญจวัคคีย์อ้าวตั้งใจฟังนะทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยบอกพระปัญจวัคคีย์นี่คุยกันว่าเป็นไงโอ้ เราจะ พวกเราไม่พึงอภิวาทไม่พึงลุกขึ้นต้อนรับพระองค์ไม่พึงรับบาตรจีวรของพระองค์แต่พึงวางอาสนะไว้ตั้งใจอย่างนี้เลยนะวางแต่ที่นั่งไว้พอแล้ว ถ้าพระองค์ปรารถนาก็จะประทับนั่ง ครั้น พระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปถึงพระปัญจวัคคีย์ พระปัญจวัคคีย์นั้นไม่ตั้งอยู่ในกติกาของตนว่างั้น ที่ตกลงกันไว้นะไม่ทำตามนั้นนะบารมีของพระพุทธเจ้ากับบารมีของปัญจวัคคีย์นี่รวมกันนะที่เคยโอ้โหเคารพศรัทธากันนะเรียนรู้ร่วมกันฝึกฝนร่วมกันมานะกับพระพุทธเจ้านี่นะต้องรู้กี่ภพกี่ชาติเนี่ย บารมีนั้นออกบารมีทั้งของพระพุทธเจ้าของปัญจวัคคีย์เนี่ยโอ้โหออกฤทธิ์นะพลังกุศลที่ทำร่วมกันมา บุญกุศลที่ทำร่วมกันมานั่นแหละออกฤทธิ์โอ้ไอ้ที่สัญญากันไว้ตกลงกันไว้ไม่ทำนะ ตามที่ว่าเมื่อกี้ นะครั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปถึง พระปัญจวัคคีย์พระปัญจวัคคีย์นั้นไม่ตั้งอยู่ในกติกาของตนต่างลุกขึ้นต้อนรับพระผู้มีพระภาค ทุกคนลุกขึ้นต้อนรับหมดเลยนะ โอ้โหก็เคารพศรัทธาพระพุทธเจ้ามาตั้งไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะได้รับประโยชน์มาตั้งไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ พอ พอพระพุทธเจ้าไปถึงตอนนั้นแล้วนะไอ้ที่ตกลงว่าจะไม่ทำตามเอ่อจะไม่ต้อนรับพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โห นะต่างลุกขึ้นต้อนรับพระผู้มีพระภาคนะรูปหนึ่งรับบาตรจีวรของพระผู้มีพระภาคนั่นทำหมดเลยนะไอ้ตกลงกันว่าจะไม่รับบาตรก็รับบาตร รูปหนึ่งปูอาสนะกะว่าจะไม่ปูนะวางไว้เฉยนะ รีบไปปูอาสนะเลยนะรูปหนึ่งจัดหาน้ำล้างพระบาทก็หาน้ำล้างพระบาทนี่เห็นไหมกุศลที่มีร่วมกันนะเป็นไปโดยอัตโนมัติเลยนะรูปหนึ่งจัดตั้งจัดตั้งตังรองพระบาทนะรูปหนึ่งนำกระเบื้องนะเช็ดพระบาทเข้าไปถวายนะโอ้พากันต้อนรับเลยนะเป็นอย่างนั้นเลยเพราะเคยทำมาหลายภพหลายชาติแล้ว ทำมาหลายภพหลายชาติแม้ชาตินี้ก็ทำตอนที่พระพุทธเจ้าทรมานตัวเองอย่างหนักแต่ก็ทำ นะก็ทำแบบนั้นเลยนะ นะพลังความดีที่มีร่วมกันมาก็จะเป็นอย่างนั้นอัตโนมัติเลยเหมือนกับคนที่ เหมือนกับไม่เคยพบเคยเจอกันนะนะแต่เห็นกันแล้วรู้สึกเป็นสนิทสนมอ่ะเหมือนญาติเหมือนครูบาอาจารย์อย่างนี้นะก็จะรู้ คนนี่จะรู้โอ้ท่านนี้นี่นะเป็นครูบาอาจารย์ของเราแน่ๆเป็นญาติของเราแน่ๆอย่างนี้เป็นต้นนะ เป็นเพื่อนเราเป็นครูบาอาจารย์เราเป็นเพื่อนเราเป็นญาติเรามันจะมีวิญญาณที่สัมพันธ์กันอยู่ ยิ่งปฏิบัติร่วมกันไปยิ่งโอ้โหนะญาติทางธรรมนี่นะ โอ้ลึกซึ้งกว่าญาติทางโลกเชื่อไหม ญาติทางธรรมนี่รู้สึกโอ้โหนี่พี่น้องเรานี่ครูบาอาจารย์เรานี่พี่น้องเรายิ่งโอ้ยิ่งไว้ใจยิ่งสบายใจยิ่งพากันบำเพ็ญนะให้ก้าวหน้าต่อไปต่อไป เกื้อกูลช่วยเหลือกันไปพากันเจริญไปจะเป็นอย่างนั้นเป็นสัจจะอย่างนั้น นะ พระผู้มีพระภาคประทับนั่งบนอาสนะที่พระปัญจวัคคีย์จัดถวายแล้วทรงล้างพระบาทฝ่ายปัญจวัคคีย์เรียก พระผู้มีพระภาคโดยระบุพระนามและใช้คำว่าอาวุโส นาอาวุโสเนี่ย นะในภาษาบาลีในในอินเดียเนี่ยแปลว่าผู้น้อย นะส่วนพันเตนี่เรียกว่าผู้ใหญ่นะแต่พอมาใช้เป็นภาษาไทยนี่ เรียกอาวุโสว่าผู้ใหญ่นะ อย่างนี้เป็นต้นนะที่เหลือก็เรียกกันผู้น้อยแต่จริงๆนะอาวุโสนี่คือผู้น้อยเป็นคำเหมือนดูถูกในทีนะส่วน นะพันเตนี่คือผู้ใหญ่ นะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นฝ่าย พระปัญจวัคคีย์เรียกพระผู้มีพระภาคโดยระบุพระนามและ ใช้คำว่าอาวุโส เนี่ยยังมีเศษวิบากนะของพระพุทธเจ้าแล้วก็ปัญจวัคคีย์อยู่นะส่วนกุศลออกฤทธิ์ก็ออกฤทธิ์ไปแล้ว นะแต่ส่วนเศษวิบากก็ยังเป็นเศษวิบากอยู่นะ เป็นเศษวิบากอยู่อันนี้ เมื่อ พระปัญจวัคคีย์กล่าวอย่างนั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสห้ามพระปัญจวัคคีย์ว่าดูกระภิกษุทั้งหลายพวกเธออย่าเรียกตถาคตโดยระบุชื่อ และใช้คำว่าอาวุโส นะอย่าอย่าเรียกอย่างนั้นอย่าระบุชื่ออย่างนั้น นะ อย่าระบุชื่อเรียกชื่อเฉยๆเนี่ยเหมือนดูถูกกัน นะ แล้วก็ใช้คำว่าอาวุโสเนี่ยมันดูถูกมันจะมีวิบากพระพุทธเจ้าไม่ได้อยากได้คำเคารพแต่รู้ว่ามันจะเป็นวิบากสิบเอ็ดประการถ้าไปทำอย่างนั้น นะวิบากที่เพ่งโทษอริยะระดับพระพุทธเจ้าเลยจะบรรลุธรรมช้า ไม่บรรลุธรรม เสื่อมจากธรรมที่บรรลุแล้ววิบากสิบเอ็ดประการนั่นแหละท่านก็ระมัดระวังวิบากสิบเอ็ดประการไม่อยากให้ส่งผล เร็วแรงนะก็ช่วย ช่วยว่าอย่าทำอย่างนั้น <coughs> นะ ดูกระภิกษุทั้งหลายตถาคตเป็นอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ พวกเธอจงเงี่ยโสตสดับ เราได้บรรลุอมตะธรรมแล้ว เราจะสั่งสอนจะแสดงธรรมพวกเธอปฏิบัติอยู่ตามที่เราสั่งสอนแล้วไม่ช้าสักเท่าไร จะทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้นว่างั้นนะผู้ที่ต้องการความพ้นทุกข์เนี่ยที่ออกมาบวช ต้องการแสวงหา ทางพ้นทุกข์นะแสวงหาอมตะธรรมนั้นก็จะได้ตามนั้น นะ ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ว่างั้นเนี่ยก็จะ โอ้โหนะผู้ที่ต้องการสิ่งนี้ ตั้งใจเรียนรู้ก็จะปฏิบัติได้ด้วยปัญญาอันยิ่งโดยตนเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ว่างั้นนะจะพ้นทุกข์ในปัจจุบันเลย นะ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว พระปัญจวัคคีย์ได้ทูลค้านพระผู้มีพระภาคว่า ดูกระว่า อาวุโสโคดมเห็นไหมโอ้โหทั้งคำว่าอาวุโสผู้น้อยแปลว่าผู้น้อยแล้วก็เรียกชื่อเลยนะโคดม <laughs> ก็ยังมีเศษวิบากของทั้งพระพุทธเจ้าแล้วก็ทั้งปัญจวัคคีย์นะ นะ อาวุโสโคดม แม้ด้วยจริยานั้นแม้ด้วยปฏิปทานั้นแม้ด้วยทุกขกริยานั้น พระองค์ก็ยังไม่ได้บรรลุ อุตริมนุสธรรม อันเป็นความรู้ความเห็นพิเศษอย่างประเสริฐอย่างสามารถก็บัดนี้พระองค์เป็นผู้มักมากเนี่ยพูดถึงว่าขนาดไปทรมานตัวเองขนาดนั้นนะ ยังไม่ได้บรรลุธรรมเลยนะ โอ้โหทรมานตัวเองอย่างหนักยังไม่ได้บรรลุธรรมยังไม่ พ้นทุกข์ยังไม่ได้ อมตะธรรมเลย นะ ก็บัดนี้พระองค์เป็นผู้มักมากคลายความเพียร เวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมากไฉนจะบรรลุอุตริมนุสธรรมอันเป็นความรู้ความเห็นพิเศษอย่างประเสริฐอย่างสามารถได้เล่าว่างั้นจะได้ได้ไงเป็นไปไม่ได้หรอกนะที่จะได้ธรรมะที่เป็นอมตะธรรมสู่ความพ้นทุกข์นิรันดร์กาลเป็นไปไม่ได้หรอก พระปัญจวัคคีย์กราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกราภิกษุทั้งหลาย ตถาคตไม่ใช่คนมักมากไม่ได้เป็นคนคลายความเพียร ไม่ได้เวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมาก ดูกราภิกษุทั้งหลายตถาคตเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ พวกเธอจงเงี่ยโสตสดับ เราได้ นะ เราได้บรรลุอมตะธรรมแล้วจะสั่งสอนจะแสดงธรรม พวกเธอปฏิบัติอยู่ตามที่เราสั่งสอนแล้วไม่ช้าสักเท่าไรจักทำให้แจ้งซึ่งคุณอันอันยอดเยี่ยม อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่นะ นี่ก็พระพุทธเจ้าก็ตรัสชี้แจงไป นะแม้ครั้งที่สองพระปัญจวัคคีย์ได้ทูลค้านพระผู้มีพระภาคว่าก็เหมือนเดิมมันแหละ แม้ครั้งที่สองพระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสว่าก็ตรัสคำเดิมมันแหละยืนยันกันอย่างเงี้ย แม้ครั้งที่สาม นะพระปัญจวัคคีย์ได้ทูลค้านพระผู้มีพระภาคว่าก็คำเดิมนะ อาวุโสโคดมแม้ด้วยจริยานั้นแม้ด้วยปฏิปทานั้น แม้ด้วยทุกขกริยานั้นพระองค์ก็ยังไม่ได้บรรลุอุตริมนุสธรรมอันเป็นความรู้ความเห็นพิเศษอย่างประเสริฐ นี่ขนาดทรมานตัวเองเลยนะยังหนักเลยก็ยังไม่ได้บรรลุอมตะธรรม นะอันเป็นความพ้นทุกข์ที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เป็นอมตะ นะนี่ก็ไม่ได้บรรลุเลย นะ ไม่ได้บรรลุอุตริมนุสธรรมอันเป็นความรู้ความเห็นพิเศษอย่างประเสริฐอย่างสามารถ ก็บัดนี้ พระองค์เป็นผู้มาก เป็นผู้มักมากคลายความเพียร เวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมากไฉนจักบรรลุ อุตริมนุสธรรมอันเป็นความรู้ความเห็นพิเศษอย่างประเสริฐอย่างสามารถได้เล่าว่างั้นเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะบรรลุ เมื่อพระปัญจวัคคีย์กราบทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย พวกเธอยังจำได้หรือว่าถ้อยคำเช่นนี้เราได้เคยพูดแล้วในปางก่อนแต่การนี้ว่างั้นเนี่ย พระพุทธเจ้ารู้ว่า น่า รู้ว่าปัญจวัคคีย์เนี่ยเชื่อว่า เนี่ยถ้าไม่ได้ทรมานตัวเองก็ขนาดทรมานตัวเองสุดๆเชื่อว่าทรมานตัวเองเท่านั้นแหละจึงจะ สามารถที่จะ บรรลุอมตะธรรมได้ นะ ถ้าไม่ได้บรรลุอมตะธรรมเนี่ย ถ้าไม่ได้ทรมานตัวเองจะบรรลุได้ยังไงเป็นไปไม่ได้หรอก นะพระพุทธเจ้าก็เลย รู้ว่าอ๋อยังไปติดยึดอยู่ตรงนั้น แล้วก็เนี่ยขนาดว่าทรมานสุดๆไม่มีใครเทียมเท่านี่นะยังบรรลุไม่ได้เลยแล้วมา คลายความทรมานออกไปมาฉันอาหารจะบรรลุได้ยังไงนะอย่างนี้เป็นต้น พระพุทธเจ้าก็รู้ใจปัญจวัคคีย์ รู้ใจปัญจวัคคีย์ว่าโอ้ไปติดยึดไอ้ตรงนี้พระพุทธเจ้าก็เลยเอาตรงนี้แหละ เนี่ยท่านมีปฏิภาณเอาตรงนี้แหละมาอธิบายให้ปัญจวัคคีย์ฟัง ว่า แล้ว ที่เราทรมานอย่างหนักเนี่ย ที่ไม่มีผู้ใดเทียมเท่านะ เราเคยพูดไหมล่ะว่าเราบรรลุธรรม จริงๆเราจะโกหกก็ได้ ว่าเราบรรลุแล้ว แต่เราก็ไม่โกหก พระพุทธเจ้าก็คือท่านพยายามจี้บอกว่าขนาดเราทรมานตัวเองขนาดนั้นนะ ที่ไม่มีใครเทียมเท่าแล้ว เรายังไม่เคยโกหกเลยว่าเราบรรลุธรรม เนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะ เริ่มจี้เข้าไปให้ปัญจวัคคีย์นั้น ได้สะดุดได้คิด ว่าคนที่ทำได้เหนือกว่าปัญจวัคคีย์ยังไม่เคยโกหกปัญจวัคคีย์เลย เราจะมาโกหกเพื่ออะไร จะมาโกหกปัญจวัคคีย์เพื่ออะไร ก็ขนาดทำได้เหนือกว่าแล้วยังไม่เคยโกหกเลย จะโกหกจะหลอกลวงยังไงก็ได้จะข่มยังไงก็ได้ยังไม่เคยโกหกเลย น่า นี่แหละ เมื่อพระปัญจวัคคีย์กราบทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย พวกเธอยังจำได้หรือว่าถ้อยคำเช่นนี้เราได้เคยพูดแล้วในปางก่อนแต่การนี้นะ ในการนี้แหละนะในเวลาก่อนๆที่เราทรมานตัวเองเนี่ยเราเคยพูดไหม พระปัญจวัคคีย์กราบทูลว่า คำนี้ไม่เคยได้ฟังเลยพระพุทธเจ้าข้าว่างั้นพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยพูดนะ ปัญจวัคคีย์ก็บอกใช่ไม่เคยได้ยินเลย พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย สรุปแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าอย่างนี้แหละว่า เราไม่เคยโกหกเธอเลยใช่ไหม เราทรมานตัวเองจนเก่งกว่าพวกเธอทั้งหลายเราก็ไม่เคยโกหกเลยว่าเรา บรรลุธรรม นะในพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อย่างนี้เราไม่เคยโกหกใคร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ พวกเธอจงเงี่ยโสตสดับเราได้บรรลุอมตะธรรมแล้วเราจะสั่งสอน นะจักแสดงธรรมพวกเธอปฏิบัติอยู่ตามที่เราสั่งสอนแล้วไม่ช้าสักเท่าไรจักทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ก็คือความพ้นทุกข์นะที่สุดแห่งทุกข์ก็คือพ้นทุกข์นั่นแหละพรหมจรรย์คือความพ้นทุกข์ ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่นะพระพุทธเจ้าก็ยืนยันเลยนะจะปฏิบัติได้ฉับพลันทันทีเลยในปัจจุบันเลยผู้ใด นะ ตั้งใจฟังดีๆแล้วตั้งใจฝึกดีๆเนี่ยนะมีความดีมามีกุศลมาเนี่ยจะเข้าใจได้พระเจ้ารู้ว่าปัญจวัคคีย์เนี่ยทำความดีมาแล้วจะเข้าใจได้ นะ ก็ขนาดพวกเราเนี่ยนะลูกศิษย์พระพุทธเจ้าน้อยๆนี่นะก็ยังพ้นทุกข์ฉับพลันเป็นเรื่องๆเลยใช่ไหมเออนะ ก็ยังมาเล่าสู่กันฟังเลยเออพอมีทุกข์อันนี้มาแล้วก็ใช้ปัญญาที่พระพุทธเจ้าสอนนี่แหละ พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์สอนอาจารย์ก็เอามาอธิบายให้เข้าใจง่าย นะเพราะมาปฏิบัติก็ยังหายทุกข์ฉับพลันในปัจจุบันนั้นใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นนั่นแหละ เป็นเรื่องๆไป ก็หายทุกข์ฉับพลันเป็นเรื่องๆไปอยู่อย่างนี้เป็นต้น นี่คือสัจจะอย่างนี้ นะยิ่งถ้าผู้ใดปฏิบัติได้มากก็ยิ่งได้หลายเรื่องไปเป็นลำดับลำดับ พระพุทธเจ้าเนี่ยกล้าท้าทายให้มาพิสูจน์เชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้อาจารย์ก็เชื้อเชิญให้มาพิสูจน์ได้ ผู้ใดตั้งใจปฏิบัติก็จะเห็นผลทุกปัจจุบัน ไม่ต้องรอไม่ต้องรอตาย ปฏิบัติให้ถูกตรงนี่พ้นทุกข์ในทุกปัจจุบันเลย น่าจะพ้นเป็น เรื่องๆไป พ้นเป็นหนึ่งเรื่องไปหรือหลายเรื่องก็แล้วแต่หรือว่า แม้พ้นทุกข์ได้ไม่ทั้งหมดในเรื่องนั้นก็ยังลดทุกข์ลงไปได้ น่าจะลดทุกข์ลงไปได้หรือพ้นทุกข์ได้ตามความสามารถของแต่ละท่านแต่ละท่าน นะ พระผู้มีพระภาคทรง สามารถให้พระปัญจวัคคีย์ยินยอมได้แล้วนะทีนี้อ๋อพระปัญจวัคคีย์ก็เชื่อมั่นศรัทธาแล้วทีนี้ว่าโอ้เนี่ย ไม่เคย นะพระพุทธเจ้าบอกว่าเราไม่เคยโกหกใครนะ นะถ้าเราไม่มีสัจจะนี่เราก็ไม่ ไม่มาสอนหรอกนะ ก็บอกความจริงไปว่าเราพ้นทุกข์แล้วตั้งใจเรียนเถอะจะพ้นทุกข์ในปัจจุบันได้เลยโอ้ปัญจวัคคีย์ฟังแล้วก็โหขนาดนั้นเลยเหรอทุกปัจจุบันเลยเหรอไม่ต้องรอเลยเหรอ ไม่ต้องรอเวลาเลยเหรอปฏิบัติถูกก็พ้นทุกข์เลยนะก็ โอ้โหลองเชื่อมั่นดู เกิดความเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าเกิดความเคารพศรัทธาเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าแล้วตั้งใจที่จะ นะเรียนรู้ ลำดับนั้นพระปัญจวัคคีย์ได้ยอมเชื่อฟัง พระผู้มีพระภาคเงี่ยโสตสดับตั้งจิตเพื่อรู้ยิ่งเห็นไหม ก็เชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้า มีอมตะธรรมแน่นอน คนก็มีปฏิภาณนะได้พูดได้คุยกันได้สังเกต ต่างๆก็มีปฏิภาณว่าโอ้พระพุทธเจ้านี่พ้นทุกข์แล้วได้อมตะธรรมแล้วก็เกิดความเคารพศรัทธาพร้อมที่จะ เรียนรู้นะพร้อมที่จะเงี่ยโสตนะ สดับนะตั้งใจฟังตั้งจิตเพื่อรู้ยิ่งนะพร้อมที่จะเรียนรู้แล้ว นะ แล้วก็ ธรรมจักกัปปวัตนสูตรปฐมเทศนา นะเล่มที่สี่ข้อที่ สิบสาม นะ อันนี้สงสัยต้องไปพรุ่งนี้ละสองทุ่มแล้วนะ อ่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตรก็ไปเรียนพรุ่งนี้กันแล้วกันนะ ตอนนี้ก็มาเป็นลำดับลำดับลำดับนะ นะเมื่อ นะพระพุทธเจ้าบรรลุธรรมจะไปโปรดท่านนั้นท่านนี้ก็เดินทางไปไปเจอคนไม่เคารพศรัทธาก็มีท่านก็สอนไม่ได้ ท่านก็ปล่อยไป ความดียังไม่มากพอแต่เสร็จแล้วก็มาเจอ นะ มาเจอ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า โอ้แรกๆก็จะไม่เคารพไม่ศรัทธาเลยนะไม่เอาเลยแต่พอ นะได้พบได้เจอกันได้พูดได้คุยกันก็มีญาณปัญญารู้ ว่าพระพุทธเจ้านั้นพ้นทุกข์แล้วจริงนะก็ ตั้งใจที่จะเรียนรู้นะ แล้วก็ติดตามตอนต่อไปนะว่าพระพุทธเจ้าจะสอนอะไรนะ วันพรุ่งนี้ก็มาเรียนธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกัน นะ ว่าพระพุทธเจ้าจะสอนอะไร อ้าวมาดูท่านผู้ชม